ครับสวัสดีครับพ้อกันกับหนุ่มน้อยกาฬสินธุ์คือเก่าครับมื้อนี้ก็มาอยู่ทงอยู่ท่าครับผม มาตัดหญ้าให้งัวมาเบิ่งเขาครับ เออ มาเบิ่งเขาน้ำครับผม มื้อนี้ก็ มาตัดหญ้าให้งัวเขาครับ ครับผมมาเบิ่งเขาครับ นี่ครับ ตักสิได้เขาตักบ่ได้เขาครับผม เขาก็กิโลละหกบาทเนาะครับพี่น้องได้ ค่าปุ๋ยก็บ่ได้ดอกพี่พี่น้องเอ้ยปุ๋ยเพียง กระสอบละแปดร้อยเก้าร้อยพันหนึ่งนะครับผม เกษตรกร ชาวนาก็ ปีนี้จักจะได้เขาบ่ได้จะได้เขาว่า ราคาเขาก็ตกต่ำได้น้อย ครับ ไหนจะค่าปุ๋ยไหนจะค่า รถไถไหนจะค่าเกี่ยว นะครับผม นะครับเขา ก็ ขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่เป็นย่อมเป็นย่อมอยู่ ครับ นะครับ ตัดหญ้าพร้อม ของงามก็งาม ปีนี้คือสิบ่ได้เข้าดอก ได้มา ไหนจะค่าปุ๋ยไหนจะค่าเกี่ยวไหนจะค่ารถไถเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ เขา กำลังออก มองได้ก็ได้มองไม่ได้ก็ ไอ้งามก็ พอได้อยู่ดอก ลมหนาวก็มาแล้วครับพี่น้องก็รักษาสุขภาพ นะครับ มาอยู่นาอยู่ทงคือเก่าครับผม นะครับเขา มองงามก็งามมองมองงามก็มีแต่หญ้าขึ้น ไหนจะค่าปุ๋ยไหนจะค่า รถเกี่ยว นะครับ เขากิโลละหกบาท มันอยู่ได้ยังพี่น้องเลย เศรษฐกิจอย่างนี้ นะครับผม มันก็คง ชาวนาคงสิบ่ได้อีหยังดอกครับปีนี้ เบิ่งละ ครับมาตัดหญ้าให้งัวพร้อมมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำให้ผู้เฒ่าครับผม ไปไทยบ่ได้ ลูกก็โรคโควิดหลายโพดสิไปเป็นงานมึงได้ก็ไปบ่ได้ครับก็ต้องมาซอยผู้เฒ่า อยู่บ้านมาเบิ่งน้ำเบิ่งนาให้เพิ่น ครับ จักสิได้บ่ได้ดอกเขาก็ได้พี่น้องเบิ่งเอาโลด นะครับผม ครับ นี่แหละครับเม็ดเขาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสิได้เฮ็ดละ เม็ดเฮ็ดเลยเด้อ หมาก เอายากหมากแพงเพิ่นว่า อืม รัฐบาลถึงฝากถึงรัฐบาลเนี่ยจักหน่อยเด้อ ครับผมช่วย ชาวนาพวกผมยังพวกผมเนี่ย ราคาเขาขึ้นแน่จักหน่อย อืม นะครับผม กลับมาตัดหญ้าให้งัวพร้อมครับผม ครับ อืมหมองงามก็งาม ไม่ได้บ่เรียนดอกหมองว่างามก็เบิ่งเอาโลดนี่ นี่ นี่นะครับ มีหญ้าปน ค่าปุ๋ยก็แพงสอบละ แปดร้อยพันหนึ่ง อืม ปุ๋ยก็ได้ เมืองเขาเนี่ย มันได้ค่าปุ๋ยค่าเกี่ยว อิหยัง รูป เกษตรกร สันหลังของชาติ มันจะได้เงิน ได้ยัน ได้ ค่าเกี่ยวบ่ละบุ ค่ารถไถก็จะได้บ่ได้ อืม นะครับ ก็ฝากถึง เอ่อ รัฐบาลนะครับ ช่วยชาวนาเนี่ยครับผม ให้เขามันเป็นราคาเนี่ยครับ ชาวนาจะได้อ้าปากลืมตาได้นะครับ ถ้าผมจำความได้ตะกี้เขียนรับ หมื่นหาเนาะทุกวันนี้จักเขียนเท่าใดผมก็ไม่รู้ดอก ครับผม ฝาก รัฐบาลช่วยชาวนานะครับผม นะครับ ก็ ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้มีอำนาจ ช่วยลูกหลานชาวนาให้ลืม มือนตาอ้าปากได้นะครับผม นะครับ เอ่อ ก็ ผมก็เป็นลูกชาวนาคนหนึ่งครับผม เขากับบ่งามหรอกครับ เมืองเนี้ย บ่ได้ดอก เออ มันก็บ่ได้ นะครับผมมื้อนี้ก็ออกมาเกี่ยวหญ้าคือเข้าแล้วครับกับเชฟนัดครับผม นะครับ เอ่อฝาก ถึงผู้มีอำนาจ นะครับ ซอยเหลือชาวนาคนไทยนำกันนะครับผม มันข้าวมันก็บ่งามดอก น่าจะค่าปุ๋ยค่าเกี่ยวค่าไถก็ทันได้อยู่นะครับ ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก เป็นกำลังใจให้ชาวนาทุกคนสู้ๆนะครับ สวัสดีครับ